สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูสรุปเลขล่างกันนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็ เรามาดูสรุปเลขล่างกันนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับข้อมูลแรกนะครับ เรามาดู 10 ล่างเดินดี 5 สูตร 10 ล่างเดินดี 5 สูตรนะครับ เป็นสูตร เก่า 1 2 3 นะครับ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 เป็นสูตรเดิมสูตรเก่าของงวดที่ผ่านมา สูตร 4 สูตร 5 เป็นสูตรที่ผมเพิ่มให้ใหม่นะครับ เราจะนำทั้ง 5 สูตรมาจับชนกันหาเลขเด่นหลัก 10 ล่างนะครับ เรามาดูสูตรที่ 1 นะครับ เราให้เด่นที่ 3 4 6 7 8 0 1 สูตรที่ 2 3 4 5 7 8 9 2 สูตรที่ 3 0 1 2 4 5 6 9 สูตรที่ 4 5 6 8 9 1 2 3 สูตรที่ 5 4 6 7 8 0 1 2 นะครับ ทั้งหมดจับชนกันแล้วนะท่านผู้ชมนะ ชนกันที่ 1 2 4 6 8 1 2 4 6 8 ชน 4 สูตร ชน 5 สูตรไม่มีนะ 5 สูตรไม่มี เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ชน 4 สูตรก็มี 1 2 4 6 8 ชน 5 ตัวท่านผู้ชมนะ ตัวเลข 5 ตัวนี้ชนกันที่ 4 สูตรนะครับ ผมจะใช้แค่ 5 ตัวนี้นะครับ 3 สูตรผมไม่เอานะ ผมจะเอาชนที่ 4 สูตรเท่านั้นก็คือ 1 2 4 6 8 นะครับ นี่เป็นเด่น 10 ล่าง 5 สูตรชนกัน ตามตัวเลขที่เห็นนะครับ 5 ตัวนะ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่างเดินดี 4 สูตร เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ สูตร 1 เด่น 9 0 1 3 4 5 8 สูตรที่ 2 9 0 2 3 4 7 8 สูตรที่ 3 5 6 7 8 9 0 1 สูตรที่ 4 6 7 9 1 3 4 5 ก็ ทั้ง4สูตรนี้งวดที่ผ่านมาชนกันที่0 1 2 4 สูตรเลยนะครับก็มาที่1นะครับหลักหน่วย งวดนี้ท่านผู้ชม ชน4สูตรที่9นะครับชน9 4สูตรตัวเดียวเท่านั้น4สูตรนี้ชนที่9ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่างวดนี้นะท่านผู้ชมนะ9เนี่ยเด่นล่างนี่ ถือว่าเด่นไม่มากนะถือว่าเด่นในระดับหนึ่งแต่เด่นไม่มากติดดับมากกว่าเด่นนะตามสูตรผมนะย้ำนะตามสูตรผม เด่นล่างงวดนี้9เด่นอยู่ในระดับที่ไม่มาก แล้วก็ติดดับนี่เยอะมากก็คือ9นะเด่นชนดับท่านผู้ชมแต่ว่าดับนี่จะมากกว่าเด่นสำหรับ9นะผมก็เลย บอกตรงๆไม่มั่นใจก็เลย จะมีตัวสำรองนะก็ไม่ถึงกับเชิงตัวสำรองเป็นเด่น เอาเด่นหาเด่นเพิ่มอีกชน3สูตรท่านผู้ชมนะ9ชน4สูตรผมจะหาชน3สูตรอีก เพื่อหาก9ไม่มาตามนัด ก็จะได้ชนอยู่3สูตรก็มี0 1 3 4 5 7 8 0 1 3 4 5 7 8ทั้งหมดนี้ผมถือว่าเด่นหลักหน่วยนะ มีถึง8ตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะเอาดับมาตัด ถ้า9ไม่มาตามนัดท่านผู้ชม หลักหน่วยก็อยู่ในนี้แหละท่านผู้ชมผมมั่นใจว่าอยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้แน่นอนนะเดี๋ยวเราค่อยเอาดับมาตัดนะครับ ทีนี้เรามาดู10ล่าง4สูตรนะครับ ดับ10ล่าง4สูตรดับที่0 2 6 2นี่ดับ2สูตรนะครับ0 2 6ดับหน่วยล่าง4สูตรดับ2 4 6 8ดับล่างงวดนี้ผมให้ดับ4ตัวนะครับดับล่างงวดนี้ผมให้ดับ4ตัวก็คือ0 1 2นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับดับ0 0 2 4หรือว่าถ้าจำไม่ผิดก็เอาอยู่นะนี่เป็นสูตรเดิมนะครับ ดับล่าง0 1 2นี่เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาดับเอาอยู่นะครับ ผมเพิ่มมาให้อีก1สูตรก็คือสูตรนี้สูตรที่4ก็คือดับ6นะ ดับล่างงวดนี้ผมใช้4ตัวดับ0 1 2 6 0 1 2 6นะท่านผู้ชมนะ ท่านใดที่ไม่ชอบเลขดับหรือ มันมากเกินไปก็เลือกใช้เอาตามที่ท่านชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับเลขล่างนะผมถามว่าส่วนตัวมั่นใจไหม ดับทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับแล้วก็ดับล่างนี่ส่วนตัวยังมั่นใจว่าจะเอาอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ทีนี้เราก็มาเด่น10ล่างหน่วยล่างนะเรามาตัดพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมจะเอาดับล่างมาตัดก่อน ดับล่างของเราก็คือ 0 1 2 6 ผมตัดเลยนะครับ 0 มีไหม 0 ไม่มีนะในหลัก 10 1 มีไหม 1 ตัดเลยนะครับ 0 1 2 6 หลักหน่วยนะครับ 0 1 2 ผมตัด 0 1 2 6 ไม่มีนะ ทีนี้เราเอาดับ 10 ล่างมาตัดนะครับ ดับ 10 ล่างก็คือ 0 2 6 0 2 6 นะเรามาดูที่หลัก 10 นะ 0 0 ไม่มี 2 ตัดไปแล้ว 6 ตัดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น หลัก 10 หลัก 10 เหลืออยู่ 2 ตัว หลัก 10 นั้นเหลืออยู่แค่ 2 ตัวนะครับ หลัก 10 นะ ก็ เนี่ยกับหลัก 10 โอ้สีอื่นมีไหมเนี่ย สีเหลืองมีไหม สีแดงนี่ก็ ดับ 10 ล่างเหลืออยู่ 4 นะครับ อันนี้ 4 นะ 4 8 10 ล่างเหลือ 4 กับ 8 นะครับ เหลือ 4 กับ 8 หลักหน่วยนะ หลักหน่วยนะ หลักหน่วยเอา 2 4 6 8 มาตัดนะครับ เนี่ยกับ 2 4 6 8 นะ 2 4 6 8 ตัด 2 4 ตัด 8 ตัด หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหลักหน่วยเหลือ 9 3 5 7 9 3 5 7 เหลือ 4 ตัว 9 3 5 7 หลักหน่วยเหลืออยู่ 4 หลัก 10 2 นะครับ ก็ เรามาจับคู่กันเลยนะครับ10 ล่างก็คือ 4 กับ 8 หลักหน่วยก็คือ 3 5 7 9 งวดนี้จะเยอะหน่อยท่านผู้ชมนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดเด่นก็จะเหลือไม่กี่ชุดนะครับ ก็เอามาจับคู่กันเลยนะครับก็ 4 3 4 5 4 7 4 9 4 3 4 5 4 7 4 9 8 3 8 5 8 7 8 9 8 3 8 5 8 7 8 9เราได้เด่นล่างงวดนี้นะครับได้ทั้ง8ชุดท่านผู้ชมนะ8ชุดนี้ผมจะวงเด่นนะครับเด่นผมจะ คัดมาแค่ครึ่งหนึ่งนะ ก็คือ4ชุดเด่นที่สุดเท่านั้นนะครับ ทั้ง4ชุดนี้เป็น4ชุดเด่นนะ เป็น4ชุดเด่น นะครับก็จาก8ชุดนะผมก็จะคัดลงมาให้เหลือ4ชุดก็คือเนี่ยครับ1 2 3 4นะ1 2 3 4ก็คือ8 3 8 5 4 7 4 9เนี่ยครับ จาก8ชุดนะท่านผู้ชมผมจะดึงมาคัดออกมาเหลือแค่4ชุดเท่านั้น8ชุดนี้ก็ไม่ทิ้งนะถ้าใครมีกำลังสามารถที่จะ ซื้อได้ก็ซื้อนะท่านผู้ชมนะแต่ว่า ท่านใดก็กำลังทรัพย์ไม่พอก็มาดูที่4ชุดเด่นนะ ใน4ชุดเด่นนี่นะผมจะ คัดเด่นที่สุดมาแค่2ชุดเท่านั้น ท่านผู้ชมครับ8ชุดคัดออกมาเหลือ4ชุด8 3 8 5 4 7 4 9จากในจำนวน4ชุดเนี่ยผมดึงเด่นที่สุดมา2ชุดก็คือ8 3 8 5เนี่ยครับเหลืออยู่2ชุด จาก4ชุดเหลืออยู่2ชุดก็คือ8 3 8 5ในจำนวน2ชุดนี้เด่นที่สุดนะครับผมจะคัดให้1ชุด นี่เด่นที่สุด เด่นที่สุดงวดนี้ผมให้เด่นที่83รอง85นี่เป็นเด่นที่สุดนะครับก็คือ ผมให้เด่นที่ เนี่ยครับ83นะ เด่นที่สุดนะท่านผู้ชม83กลับด้วยนะครับเนี่ยครับ ทั้ง4ชุดนี้นะ1 1 2 3 4นี่ให้กลับด้วยนะครับ8ชุดเหลืออยู่4ชุดเหลืออยู่2ชุดเหลือก็เหลืออยู่1ชุด แต่อย่าทิ้งนะอยากให้ FC ค่ะท่านใดที่ ถ้าพอมีกำลังก็8สูตรผม8ชุดนี่ผมเชื่อว่าอยู่ในนี้ แต่ถ้ากำลังไม่พอก็มีอยู่แค่4ชุด หรือท่านต้องการแก้น้อยลงไปอีกก็มีแค่2ชุด หรือชุดเดียวเด่นที่สุดก็คือ8338 8338กลับด้วยนะครับ กลับด้วยก็คือทั้ง4ชุดเนี่ยครับกลับด้วยนะครับ4ชุดเนี่ยกลับด้วยเด่นสุดนะสรุปนะครับเด่นสุดงวดนี้นะครับสรุปล่างนะผมให้เด่นที่83 38รองนะรองเนี่ยครับ รอง85 58กัน47 49 74 94นะครับเนี่ยครับ กันนะกันนะกันนี่2ชุดนี้นะครับรอง85แล้วก็เด่นสุด83นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็น สรุปล่างงวด16กรกฎาคม2568นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับคลิปหน้าเราจะมาดูข้อมูลบนกันนะครับขอให้โชคดีรวยๆเฮงๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าข้อมูลบนสวัสดีครับ